ศูนย์ต่อสู้ป้องกันทางอากาศกองทัพบกจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มียุทโธปกรณ์ที่สำคัญคือ เรดาร์แจ้งเตือนภัยทางอากาศระดับต่ำ สอง แบบ ได้แก่ เรดาร์แจ้งเตือนภัยทางอากาศระดับต่ำ ดี อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง เอ ดี วี และเรดาร์แจ้งเตือนภัยทางอากาศระดับต่ำ ที อาร์ เอ็ม แอล สาม ดี ทับสามสอง มีที่ตั้งหน่วยอยู่ที่เลขที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถนนเดชะตุงคะ แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร มีหน่วยขึ้นตรง ซึ่งประจำอยู่ณกองทัพภาคต่างๆ ได้แก่ ศูนย์ต่อสู้ป้องกันทางอากาศกองทัพบกที่หนึ่งประจำที่ภาคกลาง อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ต่อสู้ป้องกันทางอากาศกองทัพบกที่สอง ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ต่อสู้ป้องกันทางอากาศกองทัพบกที่สาม ประจำพื้นที่ภาคเหนือ อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก และศูนย์ต่อสู้ป้องกันทางอากาศกองทัพบกที่สี่ ประจำพื้นที่ภาคใต้ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ต่อสู้ป้องกันทางอากาศกองทัพบกมีห้องบัญชาการยุทธป้องกันภัยทางอากาศ เป็นหัวใจสำคัญในการบัญชาการและควบคุมการปฏิบัติการ ด้านการป้องกันภัยทางอากาศในภาพรวม เมื่อมีเหตุการณ์จะถูกแปรสภาพเป็นห้องบัญชาการยุทธป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพบก มีระบบควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศ ที่สามารถติดตามภาพสถานการณ์ทางอากาศครอบคลุมทั้งประเทศโดยรับภาพสถานการณ์ทางอากาศจากกองทัพอากาศ และเรดาร์ในอัตราของหน่วย และส่งข้อมูลภาพสถานการณ์ทางอากาศดังกล่าว รวมทั้งมาตรการควบคุมต่างๆ ให้กับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน เพื่อยิงทำลายเป้าหมายต่อไป ระบบที่ติดตั้งภายในห้องบัญชาการยุทธป้องกันภัยทางอากาศ ได้แก่ ระบบแผนที่สถานการณ์ร่วม Common Operation Picture เป็นระบบแสดงผลภาพสถานการณ์ของกองบัญชาการกองทัพไทย สามารถเห็นภาพสถานการณ์ทั้งสามมิติทางพื้นดิน ทางอากาศและทางบก ในพื้นที่ยุทธบริเวณและเขตภายใน ระบบบัญชาการควบคุมทางอากาศ Air Command and Control System หรือ เอ ซี ซี เอส เป็นระบบแสดงภาพสถานการณ์ทางอากาศของกองทัพอากาศ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของอากาศยานทุกประเภท ที่ตรวจจับได้จากเรดาร์ของกองทัพอากาศที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบแสดงภาพสถานการณ์ทางอากาศของกองทัพบก Remote Air Situation Display หรือ ราส ดี เป็นระบบที่รับภาพสถานการณ์ทางอากาศจากเรดาร์ของกองทัพบกที่ประจำอยู่ในศูนย์ต่อสู้ป้องกันทางอากาศกองทัพบกประจำพื้นที่ทั้งสี่หน่วย ในแต่ละกองทัพภาค เรดาร์ของกองทัพบกช่วยตรวจจับอากาศยานในจุดอับสัญญาณเรดาร์ของกองทัพอากาศ และติดตามสถานการณ์ทางอากาศเฉพาะบริเวณในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ เมื่อมีการตรวจพบอากาศยานที่มีทิศทางพุ่งตรงเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการหรือเขตภายใน เรดาร์สามารถตรวจจับได้และทำการพิสูจน์ฝ่าย ถ้าหากเป็นอากาศยานไม่ทราบฝ่าย ระบบจะทำการติดตามเป้าหมายและแจ้งเตือน ถ้าอยู่นอกระยะยิงของอาวุธต่อสู้อากาศยาน กองทัพอากาศจะนำอากาศยานขึ้นสกัดกั้น เมื่ออากาศยานอยู่ในระยะยิงของอาวุธต่อสู้อากาศยาน ระบบจะทำการล็อกเป้าหมาย และยิงสกัดกั้น ภายใต้การควบคุมของนายทหารป้องกันภัยทางอากาศในทันที นอกจากนี้ หน่วยยังได้ริเริ่มพัฒนาศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นรถบัญชาการและควบคุมการปฏิบัติการป้องกันภัยทางอากาศ โดยการนำระบบควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศทั้งหมดมาติดตั้งบนรถยนต์บรรทุกทางทหาร สามารถเคลื่อนย้ายเข้าปฏิบัติการในพื้นที่การยุทธและพื้นที่อุปสรรคได้ ซึ่งจะทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถติดตามสถานการณ์ทางอากาศ และควบคุมบังคับบัญชาหน่วยในระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างใกล้ชิด เพิ่มประสิทธิภาพในการติดต่อสื่อสาร และควบคุมบังคับบัญชาในเขตยุทธบริเวณ ในส่วนของภารกิจการป้องกันชายแดน ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกประจำพื้นที่ ได้จัดชุดประสานงานการป้องกันภัยทางอากาศประจำกองกำลังในพื้นที่ โดยมีภารกิจในการติดตามความเคลื่อนไหวอากาศยานในพื้นที่รับผิดชอบ พัฒนาที่ตั้งหน่วยขึ้นตรงของกองกำลัง ในระบบแผนที่สถานการณ์ร่วมให้เป็นปัจจุบัน พัฒนาบัญชีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่รับผิดชอบ ประสานการปฏิบัติกับชุดสนับสนุนทางอากาศโดยตรงกองทัพอากาศ เมื่อมีการร้องขอจากส่วนยิงสนับสนุนของกองกำลัง ในการใช้อากาศยานโจมตีต่อเป้าหมายโจมตีทางอากาศ และประสานการปฏิบัติกับจุดตรวจการตามแนวชายแดน ในการเฝ้าตรวจอากาศยานข้าศึกที่บินตามแนวชายแดน จากแนวคิดที่กองทัพบก และหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกต้องการให้หน่วยมีความทันสมัย ตอบสนองต่อภารกิจของกองทัพบก และปฏิบัติตามภารกิจค้นหาพิสูจน์ฝ่าย แจ้งเตือน และควบคุมการใช้อาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกก็มิได้หยุดนิ่ง หน่วยยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นปฏิบัติงานตามภารกิจ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและกองทัพบกต่อไป